ชาวราศีกันทุกท่านวันนี้ก็กลับมาพบกันกับเราอีกเช่นเคย วันนี้เราก็จะมาดูดวงชะตาของท่านว่าเป็นอย่างไรในช่วงนี้ ดวงชะตาราศีของท่านที่เข้ามาอยู่ในเดือนเมษายน ในช่วงนี้จะมีดวงดาวหลายดวงจะมีทำการโยกย้ายโคจรสับเปลี่ยนกันหลายต่อหลายดวงอาทิเช่น ดาวพระศุกร์ดาวพระอาทิตย์ ดาวพระเกตุ การที่มีดวงดาวโคจรโยกย้ายกัน หลายดวงนั้นจะทำให้ชาวราศีกันนั้น มีการเปลี่ยนแปลงมีทั้งดีมีทั้งไม่ดีเกิดขึ้นกับราศีของท่านได้ พอเข้าเดือนเมษายนคือวันที่สองของเดือนเมษายนนั้น ดาวพระศุกร์ก็จะทำการโคจรเข้าสู่ราศีมีนจะทำให้ ชาวราศีกันนั้น พบกับความสมหวังการดำรงชีวิตที่เคยล้มเหลว ต่อไปก็จะกลับมาดีขึ้น จะมีกินมีใช้บางท่านนั้น ที่เคยตกงานไม่มีงานทำ ช่วงนี้ท่านจะมีงานทำ จะมีรายรับมากกว่ารายจ่าย คนรักก็จะเอาอกเอาใจดีรวมไปถึงเพื่อน ที่ร่วมงาน ก็รักใคร่กันดี มีอะไรก็แบ่งกันกิน มีอะไรก็แบ่งกันใช้ชาวราศี กันนั้นพอถึงวันที่ สิบสาม เมษายน ดาวพระอาทิตย์นั้นก็จะย้าย เข้าสู่ราศีเมษช่วงนี้ชาวราศีกันนั้น จะต้องระมัดระวังให้ดี การทำงานหรือว่าการทำอะไรก็ต้องให้มีความระมัดระวัง หลายสิ่งหลายอย่าง ในเรื่องของใช้ ในครัวเรือนก็อีกเช่นเดียวกันถ้าหากว่าท่านใช้แล้วก็ให้เก็บให้ดี อาจจะมีการสูญเสียหรือว่า อาจจะมีการหายไปได้ อาจจะมีคนอื่นมาหยิบเอาไปก็เป็นไปได้ การใช้รถใช้ถนนหรือว่าขับรถไปจอดที่ไหน ก็อย่าลืม ล็อกให้ดีทำให้ดีมิฉะนั้นอาจจะมีการสูญหายได้ ถ้าหากว่ามีใครเขามาขอยืม เอาไปใช้ในทางที่ เรียกว่าเราไม่รู้ว่าเขาเอาไปใช้ในทางดีหรือไม่ดี เราก็อย่าให้เขาเอาไป สำหรับในเรื่องรถ แต่สำหรับในเรื่องสัตว์เลี้ยงภายในบ้านนั้นให้ท่านระวังให้ดีในช่วงนี้ อาจจะไปรบกวนบ้านใกล้เรือนเคียงเขาก็ได้ อาจจะทำความเดือดร้อนมาให้กับเรา ชาวราศีกันในด้านของการงานในช่วงนี้ จะทำอะไรให้ท่านระมัดระวัง จะไม่ค่อยราบรื่นเท่าไรในช่วงนี้ จะมีคนคอยชิงดีชิงเด่นกับเรา บ้างก็คอยเอารัดเอาเปรียบ แต่พอถึงวันที่ ยี่สิบสอง เมษาไปแล้ว ดาวพระเกตนั้นจะย้ายเข้าสู่ราศีกุมช่วงนี้ จะทำให้ชาวราศีกันนั้น มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี การงานก็จะมีงานที่ดี จะมีคนรอบข้างนั้นคอยให้การสนับสนุนท่านอยู่เสมอ และจะเป็นที่รักของเจ้านาย ถ้าหากว่าเรามีลูกน้องมากมาย ท่านก็อย่าได้ตระหนกอะไร จงหมั่นเอาอกเอาใจเขาบ้างกับลูกน้อง แล้วลูกน้องก็จะทำดีต่อเรา ถ้าหากว่าเราเป็นลูกน้องเขาบ้าง ก็จะมีเจ้านายคอยเมตตาเรา คอยช่วยเหลือเรา ไม่รู้ว่าจะเป็นงานหนักหรือจะเป็นงานเบา งานที่เราทำนั้นทุกอย่างก็จะมีความสำเร็จ จะมีคนคอยให้กำลังใจตัวเราอีกต่างหาก ในด้านของการเงินในช่วงนี้ ดาวพระเกตยังอยู่ในราศีกุมจะทำให้การเงินของชาวราศีกันนั้น อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีใช้มีสอยไม่ขาดมือ การเงินก็จะมีมาจ่าย ในด้านการลงทุนเกี่ยวกับการค้าขายช่วงนี้ จะเป็นการดีถ้าหากว่าเราลงทุนได้ จะมีกำไรในการค้าขาย จะเป็นช่องทางที่ดีช่วงนี้จะทำอะไรก็จะเกิดผลดีทั้งนั้น ถ้าท่านทำงานเกี่ยวกับการรับเหมา ท่านก็จะมีกำไรที่ดีและจะมีงานเข้ามาอยู่ อยู่เรื่อยๆ งานก็ดีเงินก็ดีจะมีมาตลอด การดำรงชีวิตของท่านจะราบรื่นดี ไม่มีติดไม่มีขัด ท่านจะเอ่ยปากขอร้องอะไรกับใคร ก็จะมีคนคอยช่วยเหลือท่าน ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการงานการเงิน ก็จะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือให้ความสนับสนุน สำหรับในด้านของความรัก คนรักในช่วงนี้ ท่านที่มีคู่อยู่แล้ว จะมีการที่เรียกว่าความคิดเห็นนั้นจะไม่ค่อยตรงกัน จะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยครั้ง แต่ก็ไม่เป็นไร ก็เปรียบเสมือนลิ้นกับฟันยังย่อมกระทบกันได้ จะมีการกระทบกันบ่อยครั้ง หนักบ้างเบาบ้าง ก็แล้วแต่ แต่ก็อยู่ด้วยกันได้ สำหรับคนที่ยังเป็นโสดภายในช่วงนี้ ในช่วงของเดือนเมษายนปลายปลายเดือนนั้น ท่านก็จะมีคนเข้ามาหาคุณ เข้ามาพูดมาจา อาจจะเป็นเนื้อคู่ของคุณก็เป็นไปได้ เขาจะมาตีสนิทกับท่าน แต่เขาผู้นั้นก็จะมีอายุมากกว่าท่านนิดหน่อย เขาจะเป็นคนดีมีฐานะ ถ้าคบกันไปท่านก็อาจจะได้อยู่ร่วมกันก็ได้ ก็ถือว่าเป็นรักที่มีอมตะ จะอยู่ด้วยกันจนเฒ่าจนแก่ จนถือไม้เท้ายอดทอง จนมีลูกมีหลานเต็มบ้านเต็มเมือง สำหรับในด้านของสุขภาพของชาวราศีกันนั้น จะเป็นคนแข็งแรง นอกเสียจากผู้ที่มีโรคประจำตัว อาจจะมีการล้มหมอนนอนเสื่อได้ ด้วยโรคประจำตัวของท่านก็โปรดระวังไว้ ในด้านของสุขภาพ ในช่วงนี้ชาวราศีกันก็ถือว่าไม่มีอะไรมากนัก ช่วงนี้ให้ท่านคอยหมั่นทำบุญทำทาน ตักบาตรตรวจน้ำ แผ่กุศลผลบุญให้บรรพบุรุษหรือว่าบิดามารดา ก็จะเป็นการเสริมดวงชะตาของท่านให้มีพลังและมีความแข็งแกร่งอีกต่อไป ก็ขอให้ท่านที่ฟังคลิปของเราอยู่นี้ จงมีความสุขความเจริญท่านจะคิดสิ่งไร จะทำอะไรก็ให้มีความสมความมุ่งมา่ปรารถนา จะคิดถึงเงินก็ให้ได้เงิน จะคิดถึงทอง ก็ให้ได้ทอง ไม่ว่าจะคิดสิ่งไรอยากได้รถอยากได้บ้าน อยากได้สิ่งของต่างๆ ก็ขอให้ชาวราศีกันจงมีความสำเร็จและจงมีความที่เรียกว่าอยู่ดีมีสุข ก็ขอให้ท่านช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับเราด้วย ถ้าเรามีคลิปใหม่ๆลงอีก เราก็จะได้มาพบกันอีกเช่นเคย ก็ขอขอบคุณทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วย สวัสดีครับ